ทุกวันนี้มีความสุขไหมอะ
มี
สุขสุขดิบดิบ สุขมากมีสุขบ้าง พอมาทำงานมีความสุขไหม
สู้
บางคนทำงานเดินหน้าอย่างผีเข้าเดิน
ใช่ป่ะพี่อ้อยเหรอ
เข้าใจไหมครับแสดงว่าท่านไม่มีความสุขแล้ว ผมเห็นพนักงานเดินเข้ามาแล้วทำหน้าเหมือนผีเข้าเนี่ยผมไปทักทันทีเป็นไรน้อง คืออย่างนี้ดัชนีของการทำงานประสบความสำเร็จเนี่ยมันเริ่มต้นจากความสุขก่อนนะ มันถึงจะสำเร็จ ถ้า ทำงานขณะที่เขาทำงานแล้วเขาไม่มีความสุขอ่ะ มันไม่สำเร็จหรอก ความสำเร็จอยู่บนความทุกข์เนี่ยไม่ใช่ความสำเร็จนะ อันนี้คือเรื่องจริงถ้าความสำเร็จอยู่บนความทุกข์ของคนในองค์กรเนี่ยมันไม่สำเร็จความสำเร็จมันต้องอยู่บนความสุข ต่อให้ตำแหน่งใหญ่เพียงใดก็แล้วแต่ถ้าไม่มีความสุขเขาเรียกว่าไม่ใช่ความสำเร็จ ผมพิสูจน์เรื่องนี้มาเป็น10 ปีผมพิสูจน์กับลูกน้องของตัวเองผมพิสูจน์กับคนในองค์กรผมพิสูจน์กับการที่ผมได้สัมมนาบรรยายให้กับหลายๆองค์กร ทั่วประเทศเอาง่ายๆผมบรรยายมาเยอะมากแล้วผมก็เจอคนมาสารพัดสารเพ ดัชนีความสำเร็จในชีวิตมันขึ้นอยู่กับความสุข ถ้าชีวิตไม่มีความสุขยังไม่ใช่ความสำเร็จต่อให้รวยเพียงใดก็แล้วแต่ไม่มีความสุขก็ไม่สำเร็จนะเขาเรียกว่าไม่สำเร็จ สำเร็จนี่มันต้องอิ่มสุข วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเนี้ยเยอะมาก ความสุขความสำเร็จในชีวิต